ในการลงทะเบียนเราชนะ ได้พบเจออุปสรรคต่างๆมากมาย หลายๆกระแสบ่นกันทางโซเชียล บ้างก็ถามความคิดเห็น ขึ้นแบบนี้คืออะไร ทำยังไงต่อ บางท่านถึงกับบ่นและท้อแท้ ปฏิบัติตามขั้นตอนหลายๆ ครั้งแล้วก็ยังไม่ได้ มีคำแนะนำให้ไปยืนยันตนเอง ณ ตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยค่ะ วันนี้มานำเสนอการยืนยันตัวตนกับตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยนะคะ ขั้นแรกคือเสียบบัตรประชาชนกับตู้ ATM สีเทาๆ จากนั้นกดยืนยันตัวตนค่ะ กดต่อรับทราบและยินยอม และกดยินยอมอีกครั้งค่ะ จากนั้นเช็คการเสียบบัตรประชาชนที่ตู้อีกครั้ง และรอสักครู่ค่ะ จะใช้เวลาในการตรวจสอบสักพักนะคะ รอจนกว่าจะเสร็จนะคะ และแล้วก็เสร็จค่ะ เก็บบัตรประชาชนของเราให้เรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนนี้มีหลายๆท่านที่ยืนยันตัวตนสำเร็จ แต่ก็ยังมีบางท่านที่ยืนยันตัวตนกับตู้ ATM แล้ว แต่ไม่สามารถใช้แอปได้เหมือนเดิมค่ะ ในวันพรุ่งนี้บุคคลในประเภทที่ 2 และประเภทที่ 3 รอคอยเงิน 2,000 บาท ที่จะเข้ามาในแอปเป๋าตัง ส่วนผู้ที่ยังยืนยันตัวตนไม่สำเร็จ หรือไม่สามารถเปิดใช้แอปเป๋าตังได้ ก็ขออย่าให้ละความพยายามนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเงินของเราจะหายไปไหน เงินจะสมทบให้ครบทุกบาทเมื่อเรายืนยันตัวตนสำเร็จค่ะ เมื่อพยายามทำเองทุกขั้นตอนแล้ว แต่ยังไม่สำเร็จ ก็ให้เข้าพบและปรึกษาเจ้าหน้าที่นะคะ เราจะต้องชนะ โชคดีมีตังใช้ทุกบ้านค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ติดตามด้วยนะคะ